ก็เพิ่งลงเช่นกันค่ะท่านผู้ชมต้นองุ่นที่บ้านนะคะ ก็มีต้นเดียวสีม่วงนะคะ เล็กๆ ก็กะว่าจะพยายามทำคานให้มันเลื้อยขึ้นท่านผู้ชม จะซื้อมาเพิ่มอีกนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะแพงหน่อยนะคะ ต้นนี้700ท่านผู้ชม700แรนนะคะ700แอฟริกาใต้ มุมนี้ก็เป็นไม้ประดับท่านผู้ชม ไม้ประดับนะคะ เล็กๆน้อยๆซื้อเป็นกระถางมาจากที่ร้านต้นไม้ท่านผู้ชม วันนี้ก็ชวนเดินชมผักบ้านพี่กัญญาแอฟริกาใต้อีกแล้วนะคะท่านผู้ชมก็ ง่ายๆท่านผู้ชมมีกระถางหว่านลงนะคะ ก็เป็นพืชผักที่เรากินประจำแล้วก็ขึ้นง่ายท่านผู้ชม กินกับป่นกับแจ่วนะคะท่านผู้ชม นะคะ กำลังขึ้นท่านผู้ชมก็ดีใจมากเลย ผักขึ้นไวผักชีด้วยนะคะ <coughs> บวบพี่กัญญาก็ขึ้นแล้วท่านผู้ชม ดีใจมากเลยกะว่าจะให้เลื้อยตรงหน้าต่างเลยท่านผู้ชมไม่รู้ว่าสามีจะว่าไงนะคะ ก็ลอง ทดสอบทดลองปลูกดูท่านผู้ชมไม่รู้มันจะขึ้นเนาะบวบเก่าใหม่เราก็ไม่รู้นี่ท่านผู้ชมบวบนะคะ แต่หลังบ้านก็ขึ้นยากลำบากมากเลยนะคะ ผักอีเลิศท่านผู้ชมใบชะพูนะคะ ก็รอดหนาวมา ขึ้นแค่กิ่งเดียวท่านผู้ชมเหลือกินเหลือใช้มาก็มาปักลงนะคะท่านผู้ชม ก็บวบใบชะพู <coughs> กระถางนี้งามหน่อยท่านผู้ชม เต็มเลยท่านผู้ชมผักกาด <laughs> ผักกาดอะไรนะผักกาดเรียกไม่ถูก แล้วก็มีถั่วด้วยท่านผู้ชมมีถั่วก็ขึ้นนะคะ ก็เป็นบรรยากาศสวัสดียามเช้าท่านผู้ชม เนาะก็เดินดูพืชผักนะคะท่านผู้ชม ก็มาเดินเล่น ถอนหญ้าท่านผู้ชม ก็ขึ้นเยอะแล้วท่านผู้ชม <coughs> หว่านไปทิ้งไปดูแลไปนะคะท่านผู้ชม ก็กระพงกะเพราก็ขึ้นท่านผู้ชมหอมนะคะ ถั่วตะไคร้ มะเขือเทศ นะคะท่านผู้ชม <coughs> เสียง ยังไม่ดื่มน้ำท่านผู้ชมตื่นมาก็เดินดูสวนเล่นนะคะ ก็เสียดายขึ้นแบบถี่ๆ บวบก็ขึ้นท่านผู้ชม ก็ผสมกับหญ้าหน่อยเนาะ นี่เป็นบวบนะคะ ไม่รู้จะมองเห็นไหมเนี่ยนะคะ บวบขึ้นแล้ว ใต้โคนต้นไม้ท่านผู้ชมก็มีนะคะ ไคร้ก็รอดหนาวมาท่านผู้ชม <coughs> ยังไม่แตกนะคะท่านผู้ชมยังไม่แตกกอ ก็มีเล็กๆน้อยๆ 4 5 โอเค แล้วก็ถั่วฝักยาวจากบ้านเรานะคะท่านผู้ชม กำลังขึ้น แตงท่านผู้ชม แตงนะคะ ก็ปลูกเป็นแถวยาวแบบนี้เลยท่านผู้ชม ว่างก็มานั่งถอนหญ้าเล่นนะคะ แตง ต้นกล้วยท่านผู้ชมก็คั่นกำแพงไว้นะคะ <coughs> เสียงตอนเช้าไม่ไหว กำลังขึ้นนะคะ แตกยอดมีอยู่4ต้นนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวไปโดนอีกมุมสวยๆ บรรยากาศท่านผู้ชมอากาศเย็นสบายมากค่ะวันนี้ ตอนเช้าๆก็เย็นๆหนาวๆท่านผู้ชม สายๆค่อยร้อนเนาะแอฟริกาใต้ หลังจากนั้นก็เริ่มบ่ายตกบ่ายมาก็จะเย็นสบายอีกรอบนะคะท่านผู้ชม ไม่ได้ร้อนอย่างที่คิดนะคะ สบายมากอากาศ มาดูต่อท่านผู้ชม ออกลูกแล้วนะคะมะเดื่อฝรั่งเรา เมื่อวานเดินดูท่านผู้ชมตื่นเต้นมาก โหระพาออกท่านผู้ชม โหระพาออกละ นี่ท่านผู้ชม <laughs> ก็หน้าฝนเนาะตอนมาหว่านมันก็กองกันออกมาแบบนี้ท่านผู้ชมเวลามันออก โอ้โห พี่ก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงดี มันออกมา อุ้ยหอมมากท่านผู้ชมอยากกินมากเลยทำก๋วยเตี๋ยวแล้วไม่มีผักกิน <coughs> โคตรเจ็บใจท่านผู้ชม ออกแล้วนะคะ โหระพาเดี๋ยวจะเลี้ยงไว้ เดี๋ยวค่อยนำไปแยกเนาะ พอรู้สึกว่าต้นมันจะใหญ่ <coughs> ฝั่งนี้ดอกไม้ท่านผู้ชม ดอกอะไรก็ไม่รู้พี่ก็จับหว่านนะ พี่ไม่รู้ว่าอะไรมันจะออกไม่ออก พี่ก็แบบมั่วปลูกมั่วเหมือนกัน นี่กะเพราท่านผู้ชมกะเพราบ้านเขานะคะ กะเพราใหญ่ ดอกไม้ <coughs> โอ้ย เนี่ยออกแล้วท่านผู้ชมเยอะแยะเลย สวยๆเลยนะคะ สวยๆเลย ขาก็แตกท่านผู้ชม ขาก็แตกเริ่มแตกเยอะละ เขือเทศ ผักกาดนะคะ ก็โอเคอยู่ ก็ไม่เสียหลายท่านผู้ชมก็รู้สึกว่ามันก็งอกดี ดินเขาก็สวยท่านผู้ชม คิดว่าเป็นที่ดินด้วย ที่ผักสวยแบบนี้น่าจะเป็นที่ดินด้วย เจอเงาตัวเองพอดี เล็กๆน้อยๆท่านผู้ชมเดินดูสวนด้วยกันเนาะ สวนขี้เกียจ <laughs> อันนี้ก็เป็นพุทธรักษาสีแดงท่านผู้ชม สีแดงผิดสีส้มไม่แน่ใจนะคะ นี่พี่ก็ ฝังลงท่านผู้ชม ฝนมา แตกหนอออกใบเฉยเลยท่านผู้ชม ไก่4ตัวท่านผู้ชม <laughs> เขาเลี้ยงอย่างดีท่านผู้ชมอ้วนมากให้หัวอาหาร ได้ข้าวโพดแห้งมาจากฟาร์มท่านผู้ชมออกนอกเมืองเนาะแล้วก็ขนมา ผักเศษผักอะไรเหลือแล้วก็สับให้ไก่กินนะคะท่านผู้ชม โอ้ยทำไมมัว <coughs> ปกติก็ปล่อยให้วิ่งให้เดินท่านผู้ชมพอดีได้หมามาก็หมาไล่กินไก่ ก็สงสารไก่อยู่เหมือนกันท่านผู้ชมอยู่ที่แคบๆนะคะ ก็ความกว้างของคอกก็2 เมตร หยอกหมา เล่นกับหมาก่อนตอนเช้า กวาดบ้านกวาดบ้านดูแลต้นไม้รดน้ำอะไรเสร็จท่านผู้ชมแล้วก็รอกินข้าวนะคะ